พระคาถาเป่าตา พระคาถาเป่าตาบทนี้ให้บริกรรมพระคาถาแล้วเอามือป้องหน้า เป่าลมให้เข้าตาเราแล้วเมื่อจะไปประสบเนตร ก็ให้ภาวนาพระคาถานี้ มีพระพุทธคุณเมตตามหานิยมดีนักแล
ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
โอมพระแรงจับแสงพระลักตร์ พระจันทร์ถือจักร พระลักตร์จับตาอิ จงเข้าตาสวาหะ โอมพระเนตรมึงแลมา จักสุยันตา ชีวหายันติ โอมพระแรงจับแสงพระลักตร์ พระจันทร์ถือจักร พระลักตร์จับตาอิ จงเข้าตาสวาหะ โอมพระเนตรมึงแลมา จักสุยันตา ชีวหายันติ โอมพระแรงจับแสงพระลักตร์ พระจันทร์ถือจักร พระลักตร์จับตาอิ จงเข้าตาสวาหะ โอมพระเนตรมึงแลมา จักสุยันตา ชีวหายันติ เพียง